สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นคลิปความรักคนโสดชาวราศีพิจิกนะคะ ชาวราศีพิจิกช่วงครึ่งเดือนแรกกันยายนนี้คุณเป็นอย่างไรกันบ้าง มาดูกันนะคะ ชาวราศีพิจิกนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าอืม ไม่ค่อยเติมเต็มอะไรบางอย่างก็ได้นะคะ คนที่เข้ามาหาคุณหรือความสัมพันธ์ของคุณที่ผ่านมามันอาจจะไม่ตอบโจทย์นะคะ คุณรู้สึกว่าคุณอึดอัดกับสภาวะบางอย่าง หรือมีความกดดันอะไรบางอย่างเข้ามา ก็เป็นไปได้ Judgment บอกว่าสิ่งสิ่งนั้นอาจจะเป็นสิ่งที่คุณกำลังรอคอยการตัดสินใจอะไรบางอย่างบางเรื่องอยู่ก็ได้นะคะ คุณอาจจะยังตัดสินใจอะไรไม่ได้ รู้สึกถูกกดดัน อยู่ในสภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกกับอะไรบางอย่างอยู่ก็ได้นะคะ แต่ Judgment มาบอกว่า ให้คุณอยู่นิ่งๆนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือ จักรวาลเนี้ยก็จะช่วยคุณเองนะคะ บางทีอ่ะการรอคอยเวลาอยู่นิ่งๆอ่ะก็เป็นการดีที่จะช่วยให้เราอ่ะคิดอะไรออกนะคะ บางทีถ้าเรารู้สึกกดดันแล้วยังคิดอะไรไม่ออก ให้รอนะคะ ให้รอ ให้รอเวลาช่วยเยียวยานะคะ คุณอาจจะรอนั่นแหละ การตัดสินใจอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นกับตัวของคุณนะตอนนี้นะคะสำหรับคนโสด เอ่อคุณน่ะ น่าจะรอคอยข่าวนะนะตอนนี้อาจจะเป็นข่าวจากทางไกลก็ได้นะคะ อาจจะเป็นข่าวเรื่องงานก็ได้นะสามไม้ หรือว่าความสัมพันธ์ของคุณที่คนที่คุณคุยอยู่ก็เป็นไปได้ ถ้าคนโสดมีคนคุยนะคะ คุณก็อาจจะรอคอยใครทางไกลนะคะ คนที่ดีลกับคุณอาจจะมีพลังงานของคนที่เด็กกว่าคุณ หรืออายุที่อ่อนวัยกว่าคุณก็เป็นไปได้นะคะ หรือว่าเขาอาจจะโด่งดังในแวดวงสังคมของเขา เป็นคนที่มีโปรไฟล์ดีหน้าตาดี มีชื่อเสียงโดดเด่นในวงสังคมของเขานะคะ คุณอาจจะรอคอยข่าวเขาอยู่ก็ได้นะคะ หรืออีกมุมนึงถ้าเป็นคนโสดที่มีพลังงานของโสดจริงๆ ไม่ได้คุยกับใครชัดเจน รอคอยรักนะคะ ก็อาจจะมีคนที่มีพลังงานแบบนี้เข้ามา เป็นคนที่มีความสดใสนะคะ หรือมาทำให้คุณแบบกระชุ่มกระชวยมากขึ้นนะคะ มีโปรไฟล์ดีนะคะ อาจจะทำงานแบบมีชื่อเสียงในสังคมของเขา อาจจะมีคนที่อ่อนวัยกว่าคุณนะคะ หรือเป็นคนในที่ทำงานที่อ่อนวัยกว่าคุณนะคะ เข้ามาชอบคุณก็ได้นะ คนที่จะเข้ามาแต่คุณนั่นแหละที่จะรู้สึกว่าไม่ค่อยสนใจนะคะ คุณอาจจะรู้ว่ามีใครที่สนใจคุณ แต่คุณก็เลือกเยอะ คุณรู้สึกว่าคุณก็ไม่สบอารมณ์ก็เป็นไปได้ ถ้าคนโสดที่ ที่ยังไม่เปิดใจให้ใครนะ คุณก็มองว่าคุณอาจจะยังไม่เปิดใจให้ใคร คุณรู้สึกว่า ไม่สบอารมณ์นะคะ กับคนที่แอบชอบคุณหรือว่าเข้ามาทักทายคุณมามอบความปรารถนาดีให้คุณ เหมือนคุณกำลังเลือกอ่ะ อันนั้นก็ไม่พอใจ อันนี้ก็ไม่พอใจประมาณนั้นนะคะ คนที่เข้ามาน่ะอาจจะเป็นคนที่อยู่ทางไกลจากคุณ อาจจะเข้ามาทางสื่อออนไลน์ได้นะคะ The World หรือว่าคนที่คุณรอคอยข่าวเขานะคะ อีกมุมหนึ่งที่บอกว่าอาจจะเป็นคนที่ไกลจากคุณนะเนาะ คุณก็อาจจะรู้สึกว่าน้อยเนื้อน้อยใจ น้อยอกน้อยใจไม่สบอารมณ์เขาอยู่ว่า เอิ่ม เขาอาจจะทำอะไรที่ ไม่ค่อยเคลียร์กับคุณก็ได้ คนที่คุณดิวดิวคุยคุยอยู่นะคะ คนโสด อาจจะมีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ คุณก็เลยรู้สึกว่าไม่ค่อยได้คุยกันเลย ก็ไม่สบอารมณ์นะคะ ไม่สบอารมณ์กับการทำการกระทำของเขา คนที่คุณคุยคุยอยู่ก็ได้นะคะ มันมีสองมุมเนาะ จริงๆแล้ว คือมองว่าคุณน่ะ ตอนนี้ อาจจะมีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งคนก็ได้นะคะสำหรับคนโสดเนาะ The Lover คุณก็มีความวิตกกังวลและว่าคุณจะเอายังไงนะคะ กับความสัมพันธ์ที่เข้ามา ถ้าเป็นคนโสดจริงๆอ่ะ คนที่เข้ามาอาจจะเข้ามามากกว่าหนึ่งคนได้ แล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณตัดสินใจไม่ได้ก็ได้ คุณไม่รู้ว่าคุณจะเลือกใครนะคะ เป็นสี่ถ้วยนะ คุณก็ไม่รู้ว่าคุณจะเลือกใครกับคนที่เข้ามา คนที่เข้ามาใหม่สำหรับคนโสดจริงๆนะคะ แต่สำหรับคนที่อ่ะรอข่าวใครอยู่อย่างเงี้ยคุณก็จะรู้สึกว่าคุณมีความวิตกกังวลว่าเขาอ่ะจะคุยกับคนอื่นด้วยหรือเปล่านะ เออ คุณก็รู้สึกว่ามีความวิตกกังวลว่าเขาจะมีตัวเลือกมีผู้หญิงคนอื่นที่เขาคุยด้วย หรือว่ามีคนคุยคนอื่นนอกจากคุณไหมนะคะ คุณมีความแบบ สับสนนะคะ ความเศร้าความคิดอยู่ในใจลึกๆว่าคุณไม่ค่อยไว้ใจก็ได้ คนที่เข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณน่ะนะคะ อืม The Hermit กับ Empress จริงๆแล้วอ่ะ ไพ่อยากจะบอกว่า ให้คุณแบบดูสถานการณ์ไปก่อนก็ได้นะคะ ไม่ต้องรีบร้อนอะไร แม้กระทั่งคนที่มีคนคุยอยู่นะคะ จริงๆแล้วคุณจะพบความรักที่เป็นความสุขได้นะ The Empress นะคะ ความรักที่สมบูรณ์ที่เป็นความรักนะคะ มีแบบความถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกันได้ คนที่เข้ามาก็อาจจะมีพลังงานของเอ่อชาวธาตุดินนะคะ หนักแน่นมั่นคงได้นะ จริงๆแล้วอ่ะคุณควรจะแบบวางเฉยนิดนึง ถ้ามีปัญหาอะไรตอนนี้นะคะ ถ้ารอคอยข่าวคนไกล คนที่คุณดิวดิวอยู่ก็ขอให้นิ่งๆไว้นะคะ เดี๋ยวมันก็จะคลี่คลายไปได้เอง คุณอาจจะคิดถึงคนไกลอ่ะนะตอนนี้นะ ถ้าคุณมีคนที่คุยคุยแต่ยังไม่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยนะคะสำหรับคนโสดเนาะอืม ส่วนคนที่เข้ามาใหม่อ่ะ ถ้าเป็นคนโสดแบบโสดสนิทแล้วมีคนเข้ามาหาคุณหลายคนเข้ามาใหม่ก็ขอให้คุณน่ะวางใจนะคะ แค่มองดูความสัมพันธ์ที่เขาเข้ามาเขาให้อะไรเขา เขาเป็นคนยังไงนะคะ แค่ให้ศึกษากันไปก่อนนะคะ คุณก็มีสิทธิ์ที่จะเจอคนที่ เขาเรียกอะไรอ่ะมีความมั่นคงกับคุณได้ คนที่จะเข้ามานะคะ คุณน่ะอย่ากังวลจนมากเกินไปไพ่บอกว่าคุณมีความกังวลเยอะ แล้วสำหรับคนบางคนที่เป็นคนโสดที่ยังคิดถึงเรื่องเก่าๆก็มีนะเนี่ยห้าถ้วย มีพลังงานของคนโสดที่คิดถึงเรื่องที่ผ่านไปแล้ว หรือคิดถึงคนไกลก็ได้ค่ะ ถ้าคนที่บอกว่ารอคอยข่าวทางไกลอ่ะ คุณก็อาจจะเนี่ยคิดสับสนวกวนว่าคนที่คุณจากกัน คนที่คุณอยู่ไกลพัดพรากกันนะตอนเนี้ยเขาเป็นยังไงมั่ง คุณหวนระลึกถึงเขาหรือมีความคิดถึงเขาอยู่ตลอดเวลานะคะ เอ่อ ส่วนคนที่ โสดจริงๆที่ว่ามีความสัมพันธ์ใหม่เข้ามา คุณก็เหมือนกับกังวลนะคะ ว่าคนที่เข้ามาน่ะจะเป็นอย่างไรนะคะ จะดีกับคุณไหมนะคะ คุณค่อนข้างมีความเครียดนะคะ มีอารมณ์แปรปรวนอยู่ในตัวเองค่อนข้างสูงและชอบคิดลบบ้างในบางที ให้ระวังการคิดลบของคุณนะคะ คุณอาจจะแบบเหมือนกับไม่รู้จะเอายังไง กลัวว่าเขาแบบเข้ามาแล้วจะดีไหมอะไรอย่างเงี้ย คืออย่ากังวลไปก่อนนะคะไพ่แนะนำว่าให้คุณแบบ เอ่อ อย่าทุกข์ใจ อย่ากังวลไปก่อนนะคะ พยายามแบบวางใจปล่อยวางให้มากๆนะคะ บางสิ่งบางอย่างต้องละทิ้งกับสิ่งเก่าๆไปด้วย ถ้ามีอะไรเรื่องเก่าๆอ่ะที่มันรบกวนจิตใจคุณมาก่อน ให้คุณปล่อยความสัมพันธ์เก่าๆที่ไม่ดีทิ้งไปด้วย แล้วก็พยายามเริ่มความสัมพันธ์ใหม่ อย่าเอาความสัมพันธ์เก่าหรือความรู้สึกนึกคิดประสบการณ์ที่ไม่ดีเก่าๆอ่ะ มาทำลายความสัมพันธ์ใหม่ของคุณที่จะเกิดขึ้นนะคะ ส่วนคนที่คุยคุยกันอยู่แล้วเขาอยู่ไกลจากคุณ ก็ขอให้คุณวางใจนะคะ ทุกอย่างมันจะแก้ไขได้นะคะ มันจะแก้ไขได้นะคะ ไม่มีอะไรที่ไม่มีทางออกนะคะ ผู้อ่านเป็นกำลังใจให้สำหรับชาวราศีพิจิกคนโสดนะคะ ไพ่ Oracle Love Card แนะนำว่า The Grim Reaper เห็นไหมคะ um, The relationship is over หมายถึงว่า ความสัมพันธ์เก่าๆอะไรที่มันไม่ดีอ่ะ มันก็อาจจะไม่สามารถที่จะเติบโตได้แล้วนะคะ ก็ให้คุณปล่อยมันทิ้งไป อย่าเอามาเก็บอยู่ในหัวสมองคุณหรือในจิตใจของคุณให้มันมี negative ก็คือมีพลังงานลบ ให้พยายามปล่อยไปให้ได้นะคะ Good wish Inner God Child บอกว่า good wish คุณนะคะสามารถที่จะคิดอะไรก็ได้นะ ในแบบที่คุณคิดเลย จริงๆทุกอย่างพลังงานอยู่ที่ตัวคุณ ถ้าคุณคิดดี สิ่งดีๆก็จะปรากฏขึ้นกับคุณเหมือนปาฏิหาริย์เลย แต่ถ้าเกิดพลังงานบวกของคุณมีไม่พอ มีแต่พลังงานลบในจิตใจ คุณก็จะไม่สามารถที่จะเขาเรียกอะไรคะ ส่งพลังงานอธิษฐานในสิ่งที่คุณขอหรือคุณต้องการได้ แต่ถ้าคุณมีจิตใจที่นิ่งนะคะ มีความเชื่อ มีศรัทธาไว้เสมอนะ ไม่ว่าคุณจะขออะไรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือว่าคุณเชื่ออะไร เชื่อว่าคุณก็จะขอได้ในสิ่งนั้นนะคะ Good Wish มาบอก ขอให้คุณมีจิตใจที่แข็งแรงเหมือนดาวอังคารกับดาวอาทิตย์นะคะ มีความเข้มแข็งในตัวเองมากๆ เชื่อมั่นในตัวเองให้มากนะคะ ให้มีความแข็งแกร่ง มีความสตรอง เชื่อมั่นในตัวเองมากๆ เพราะว่า Wing of Soul Sister ก็อยากจะแนะนำคุณเหมือนกันว่า broken heart that still loves หมายความว่าต่อให้คุณน่ะอกหักมากี่ครั้ง เสียใจมากี่หน แต่การเสียใจนั้นน่ะมันก็ทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้นนะคะ ไม่ทำให้จิตใจของคุณมันล่มสลายไปหรอก การอกหักครั้งหนึ่งไม่ได้ทำให้เราแบบตายใช่ไหมคะ มันจะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น การมีความสัมพันธ์ที่แย่ๆผ่านมา มันก็จะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น เพื่อที่จะเจอความรักที่ดี ความสัมพันธ์ที่ดี เราจะได้เรียนรู้ว่าเราต้องการอะไรนะคะ ให้คุณแข็งแกร่งเหมือนดาวพระอาทิตย์นะคะ หนึ่งหนึ่ง ให้แข็งแกร่งนะคะ คุณกำลังจะมีโชคดีเข้ามาแล้วนะคะ หนึ่งหนึ่ง เป็นเลขของความโชคดี คุณกำลังจะได้รับข่าวดีจากคนที่เข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณนะคะ คุณรอคอยอะไร คุณก็น่าจะสมหวังมีพลังงานที่ดีขอให้คุณเจอแต่โชคดีนับจากนี้นะคะ อืม อันนี้ก็จะเป็นพลังงานนะคะของชาวพิจิกในช่วงนี้นะคะ ขอให้เปิดใจกว้างๆรับ เพราะไม่ได้ใช่โดย ส่วนตัวของใครนะคะ เป็นภาพรวมกว้างๆ ขอให้ทุกท่านรับนะคะในสิ่งที่ดีไปนะคะ และมีอะไรก็ ปรึกษากันได้ ถ้าเกิดว่ามีเรื่องทุกข์ใจนะคะ ลำบากใจหรืออยากระบายอยากปรึกษา สามารถแอดไลน์มาคุยกันได้นะคะ ผู้อ่านยินดีเสมอ ขอให้ทุกท่านนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ ทั้งกายและใจ และขอให้ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องในชีวิตนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจติดตามให้กับช่อง Pentacle Star ของผู้อ่านนะคะ ขอให้ติดตามกันไปอย่างนี้เรื่อยๆนะคะ วันนี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย